โ<ข>อเคสบายดีท่านสบายดีเนาะตอนนี้เขามาเสวนาการหลึงเพียนง,งานเนาะอันะนี้แม่นบันทึกการสนทนากันไปเลยท่านเ้อแบบเป็นธรรมศาสตร์เลยเพื่อเอาข้อมูลเก็บไว้ในการบางที่อนาคตไปอาจจะใส่ซ่อนทีมงงาน,นกระไรปีสองปีขนะ้างหนะ้าเนาะโซกันไปประมาณนี้จะคือเขาบอกเมื่อกี้เลยว่าเอาโตโตโต,โตจะ,จะ,ะ,ะจะบอกเมื่อกี้่าคนมันบอกระสมมันบอกหูว่าว่าเป็นยังเขาจะผสมกปนะสมจะย้อนกลับขึ้นหลุดบ่า คนนั่นจะมาเพราะว่าเขามีประโยชน์จืดหลดามาแมนขนานขัน้นประสมเหลวเขาคุ้นซึกว่าเขาบ่มีประโยชน์เจ้าเข้าใจบ่ขอถามเนี่ยปีพัยมักเขียนบ่มีแต่เป็นยังเอเวลาเหตุเบียกไปสภาหนึ่งเขาบอกมาอัปปริญญาตีคือมาบ่าดิทิมนลูกทีมเมียอยู่บ้านมาอัปอ,อีกสองปี มาสิงเชงึกก็ขึ้นมาตำแหน่งเขาฉีกขึ้นไม่เป็นประโยชน์เขาได้ที่ยิ่งงันเงินจากกระปอดมาปอดมาแมนยุวว่าเขาเฮียนนี่ฟรีเลยแต่ค่าเทิมรเระพนจ่ายใหย้แต่ว่าค่าใช้ียใจเลยวันนี้เจ้ากต้องย่างมันเดือบคนอันหูนว่ามันบ่มียเงยากเลยสุกเจ้าเบิ่งเลยขนาดคอยใส่ทฤษฎีเดียวก็คือเอาไงซะคือคอยตะกี้เนะาะจะไม่คอยคบกับอีใหม่ๆตะกี้เนี่ยคอยไปส่งอีแต่ละครั้งอยู่ดงเมียงหมาหัน เธอะหาโตซียสื่อตลาดบางง่วงเงี้ยงมงเงี้ยงง่เงี้ยจนมหาเด็เขาแต่บัพอไปได้เรื่อยไปได้เรื่อยและอันนี้หายอันนี้หายอันนี้หายขาไปปุบเห็นเห่าปุบเงี้ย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 ศร้าเห่าและการในไงซัดนี่มันจะแลีนมาหาผลประโยชน์ของมันค้นเหมือนกันคนเหมือนกันซัดเรียนหาอาหารคนแลีนไปหาผลประโยชน์ฉะนั้นมันนี่ระบบพงเฮียนเห่านี่มันบริเวณการมาจัดคอร์สื่อโอพี่พีเอาคนเขาคอร์สื่อมันบริเวณไหน มันเป็นการยกระดับเจ้าที่จะขึ้นตำแหน่งแต่ละขันในระบบฉะนั้นจะบา,าบอกว่าพอไปยังไปตอบเมย์เมย์ไปไปพอไปยังแต่ว่าเมย์บดขึ้นดนจะซื้อขันบดขึ้นนี่เมย์เสียยังบอกพ้นเสียเขา้ามาหนิหนึ่งมาหน่เวลาเมย์ขยายคนนี่ก็คือตำแหน่งเมย์บดขึ้นเมย์จะเบิกเงินตัวนี้เบิกเงินตัวนี้เบิกเงินตัวนี้บ้างเมย์จิตตะวิญญาณมาจิตตัวนี้ไอ้ถำาเมย์ไปปุ๊บตัวนี้เมย์เฉยตัวนี้เมย์พอไปกระไรว่าไปนะข่อยอีกอย่างหนึ่งนี่สำนักงานมันอยู่ห่างนี่มันมันมันมาผ่ามด แล้วเขาอยากมาห่างพอละกันเขาอยากอยู่อาไรเขาบริยากมาหา่างบริจาคมาใจเขาอยากดูบอลได้ที่ไฮโซแต่ก็ดูดีจําเด้อนี่ใช่คนนะอยากอยู่บางคนได้ลายไฮโซดูดีแต,งต่งโตงามบอลได้จอดรถง่ามสังฟันได้ละอยา่างไรหูบมันไปบอกคนอยู่บ้านมาคอยนีบริษัทคอยนีอยู่ห่างนี่นะยู้ยมาคักนึงคนมาไลา่จากเค่นังก็ก,กินไปสิไปนี่คือสิ่งที่เขาอยากไปซื้อสันที่จริงมันดีเปล้วตัวนี้จะไปว่าฉะนั้นคนเขครับว่ามาเฮียนสือเขามา ไม่ใช่จังแม้จะ่างว่าเป็นอย่างเตะกองเขาจังมากันเอ้าเป็นอย่างสารวัตรเขาจังมากันเวลาประชุมตัวขังเขาจังมากพราะว่าคอยบริบบอว่ามาเด้อมาฟังเด้อดีก็ดีเพื่อเอากลับมาเป็นยังเขาไม่ได้ว่าอาัไรเนียเออคนจะบอกได้ว,ว่าแม่ว่าคอยประชุมแต่ละครั้งนี่คือที่เช้าสามเนี่ยจะเชืงเกติหรอคอยซิมี้คอยรักการคงคอยเสมออยากให้โมเฮ็ดยังต้องมีประโยชน์ให้เขาแบบเดียวกั็ไปสอนสัตว์ซาฟารีเวอร์ ปาโรมามันคือแสดงใดก็พอว่าแสดงเลยปุ๊บมันมาได้กินปลาอืมมีเด็กคนไปจืดมากตอนนั้นแหละอันนั้นสิงโตทะเลมันหลินปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปโอ้พอใจแล้วก็มามันมันบริหูเดีว่าคนเบิ่งมันยังมันบริจักมันบริตรต่อการเกียรติศักดิ์ศรีเกียรติยศคนสุ่มมันบริจักใจเราอยู่ปะเมนบ่มันมันเป็นคนเดีวก็อยู่ที่เหมือนโอ้ยต่อเมื่อดีใจเข้าหยองมันมันบริจักดอกแสนสูงแต่มันเห็ดเผื่ออาหารทีว่าคู่ฟื้นขึ้นหายมันสื่อนั่นคือตัวมันจงใจ การจูงใจของสิงโตทะเลบอแมนคนเบิ้งคนฟัง่งคนตบมือการจูงใจมันอยู่ที่ปะมือโค้ดผี่นะ่ที่เขาถือกระตุ้งป่าแมนบอกหันแหละการจูงใจฉชนหรรักกันเนื้อกันเขาจะเอาคนไปใช้เหมือนกันอี่ยังจูงใจคอยป้าในพุประโยชน์์ไปเขาบ่คิดเขาต้องคิดแทนเด้เพราะเขาเป็นคนบนหารคนเขามาในพุประโยชน์เขาขันบามาเพื่อตอบสนองมาเด้อซอยกันได้ขันที่เขาบ่ยใหญ่ไรเขาบอกมา ขันมาก็แม่มนแบบเออจะต้องเปลี่ยนไหมต้องบอกถึงประโยชน์ของเขาคืออย่างเมื่อที่เช้าสามนี่คนประสุทก็หลอกอะไรก็ตามเขาบอกที่มงานเขาอย่างเดียวคือมาเนี่ยนนี้มาต้องไปเอาควมดู้ลมาล่อได้เขาเดือดรูสึกว่ามากินนั่นกินนี่ขอบว่าเขาบอกมาอาหารมันมืดอย่นเียมากนี่คือการเปิดตึกเขซื่อเด้อบริเคิื่องเด้อเป็นยังบ่อ้มาขาดบังเหลืองว่ามัดคอตอแขนจัดริบบินบ่อ้ไปขาดบังคอให้คขาดบางว่ามาบึงตึกเขาซื้อเครื่องเขาเปิดมาได้สองปีเอา ทุ่มนี่คอยคอยจะให้เขาดูมองเดินธรรมดาแต่่อยจะไปทีอับหองนึงแต่ว่าทุกฐานมานเนาะ้า,าน่านใดนมีขนาดมหาข้นถาววายเคิดในโครงการแผนของอพีหนึ่งสองหานะมาเขียนใบสมัครเลยมาเอาใบสมัครเขียนเลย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 ใครวะแลวก็เห้าสินัดเหมือนกันกปั๊บคงละข้ากับสินัดกับปุ่มยูน่นีแลวก็มาปทุมดีเทศดใครวะนั่นคือสิ่งที่ข,ยขายและมันเป็นประโยชน์เขา เพราะว่าในในเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดสิบสองทอนี่เดร์ที่หาจะหาโครงสางเป็นโมเดลถากา้หนีไปปรับพันจะบดเปโครงสางโมเดลแต่ตอกเฮียนตามระบบบอ่น,นี่ขยจยขยอยอ่ฉะนั้นนระวังตัวเี้เขาต้องวิ่งดีบ่หนี่เห็นอ่ะฉะนั้นไม่รค่อยขายแี่ควจะขายประโยชน์ของเขาคอยบวกขายในสิ่งที่คอยอย่าให้มันเป็นมันมาได้บริษัทเท่าใดขอมาแล้วเด้์จะจะคืดทีินี้ขาปากค่อยบอก เขางุ้ยจังไดบริษัทเข้ากับคอมาเดยพ์พวกเขาปื๊ดหายบางไงาลงึ้นบางรายนึงขั้นมามานี่อายเขาได้หนี่ประทานสิว่าจังไดบอสสิว่าจะใได้ตายแล้วบันิานต,านานตายแล้วมาได้ซอยกันได้แสดงว่าไพ่พระบาสูงเขาสภาพว่าเขาสูงกว่าเขาเขาแห่งลินโตหายน้ำมันรคเตีบ้บันนี่แมนบอกขั้นหายไปนี่กับเขา้น้ำมันรตี้เนาะมันแพงมาแพงกแล้วบัน่รวยเขาบา้าแล้วบัน่แล้วเป็นอย่างเขาจังมาเวลาคอยบอกคอยบ่้ไปขายสิ่งที่คอยต้องการจะใครบ่ คย้ายๆจริงที่เจ้านี่ยจะเป็นต้องมาเพราะมันคือประโยชน์เจ้าบ่มาเจาา้จาบ่ได้เจ้าพอจับขี่ขอยได้ปะมันก็บขั้นข้ามามันก็แมนแมนตามนั้นโดมันไม่คอยหล่อได้คอยจะบ่หล่อคนคอยเจ้าบอกคนจรงิงข้าบ่เห็นประโยชน์อะ้รก็ได้หมดท่านก็บ่เสียเวลาบ่าเสียเวลาแล้วเฮาไปต่อกับบได้อีกบ่ต้องไประโยชน์ข้ามาอีกบ่มีประโยชน์มีิได้ปะเวลาเขาว่าผู้นี้บ่ามาบ่ามียังบ่มียังแมมเขาบ่ทนนหญ้ามันเอ้าจะบอกเพีนมี3แผนดิเขาแพด SM ก็ต้องเฮ็ดเอาของไปขายอย่างาาน,ามมนึงเทาเ่านง ซ้อนกันมาไอ้บอลไอ้บอลเดี่ยวทุ่นคนปป็นหัวหน่อยที่สุดอืทั้งทั้งที่ว่าข้อมจริงมันเมียนเมียนมันก็ผ่านมากเมื่อคาดหัวแนบกันอย่เนี่ยคนเป็นหัวแต่ข้อมจริงมันก็เมียนยู่แล้วแต่คนเป็นจริงก็มาบบโอ้เจ้าท้าเบิ้งนะคอสที่คอยจะสอนแต่อันนี้คือความจริงทั้งหมดที่คอยจะสอนทีมงานนี่แล้วคนขามาต้องอยู่ในแถวเดียวกันโดยที่คอยบ่ได้บอกว่าต้องเป็นระเบียบเด้อเดี๋ยวเขาเบาๆได้แต่เขาเป็นเองฉันที่สุดเจะท้าผู้หนุเฮ็ดอ่ะ เจ๊าะลุน <Bism. S 1> นะแบบทางเดียวกันเมื่อยแหละกาแฟนชายเห็นผัวเข้าสิ่อขายหลายกลุ่มู่จับมาหลุดจะจืดหลุดแต่ว่าข่อยจะบอกขายแฟนชายจะจื้ดเลยสิบบอกข่อยยัต้องก็บอกขายแฟนเฮ้ยเขาบอขายคือบอขายกาแฟเขาบอขายเด้เฮ้ยเขาบอขายคนจะขายแฟนชายเนี่ย่อยบอกขายแฟนข่อยขายธุรกิจให้กับผู้นี่คอยชิพาเห็ดจังไงเห็นแต่ว่าสุดท้ายมาธุรกิจจะเป็นจะได้ใครเขาจะบอกขายเขาจะบือสื่อแฟนชายแม่นบอกคอยไปขายให้ผู้บริโภคนี่คนจะขายกาแฟเนี่ยเขาไม่ได้บอกขายกาแฟเด้รูปอ่ได้มาขายกาแฟได้พอ ลูกไม่แต่ว่ามาาไม่ได้ต่อเติมมาเฮ็ดจะได้พอนีสิ่สมหวังในสิ่งที่พอเป็นเนี่ยพอหาเงินมาพอบไิกินเงินดอกเงินพอต่อไปแปลงเป็นอื่นท้าันสู้ภาพบดีเจ้าเจ้านเมนบอกว่าพอไปขายผลลับของมันเนี่ยนะว่าว่าผู้นี่นี่สิหาผลประโยชน์อีหยังจากสิ่งที่่อยจะหายเจ้าจะใัรวะลัางกั่นาสินค้างข่อยคอยจัดแล้วบัในกาแฟเนยังในบ่อเทศกันอันนี้แน่ในอินซี่เนี่ยเขาไปแบบนี้เป็นสุดหนึ่งปุ๊บเวลาสุดหนึ่งเวลาคอยจัดเขาไปจัดถือเดนี่คือวิธีของข่อย แล้วก็เป็นวิธีปิดกันขายจริงเวลาปิดอ่าเวลาคนบอกไปเขาถามจะ่หูราคาเออราคาอย่าเฝ้าพ่อราคาอย่าเฝ้าเบาพอฟังอันนั้นอันเรื่องเล่าเขามันก่อนว่าว่ามันจะมัดอันนั้นได้ได้สมัยราคามันสีแพงไม่ได้ถือพอซื้อหรือบดแหละถ้าพ่ออยากได้มันแม่นบปล่พ่อมันมีพอกฮามาได้พ่ออยากได้มันแต่ว่ามันกับบริแพงปานนั้นได้ลูกว่าคุณฟังก่อนว่าถ้าเป็นสี่มันหัดช้าดูเลขพอจังสี่ผลลับมันมาสี่พอว่าโอเคบ่ โอเคแล้วลูกนนินพอจ,จากจักราคามันเท่าไรราคามันจะมีทั้งหมดอยู่สามขนาดป่ราคาแบบกินลองเบิงกับจังนึง่งกินเริ่มหักษาไปเท่าละน้อยแล้วก็ดีขึ้นจังนึงก็บแบบว่าเศร้าเดก็แล้วก็พ่อใจเลยดิอีกจังหนึง่งแล้วพ่ออย่างไรแบบได้คนเป็นจังสี่ได้สันติสุขชัดเจนเนยเขาบอกอยากเศร้าแล้วเขาอ,อยากเศร้าจังสี่แพ่เด้อตัวนีว้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นนบวกกันพอกินนี่อ่าพอกินตัวที่ตดต่อกันพอสามเดือนทกเดือนได้เขาบอกได้ ไปยังเพราะว่าห่างกายของคนุนนี่ตอบสนองกับผลิตภัณฑ์สม,มุนไพรอยู่สามเดือนมันจะตอบสนองต่อไปหกเดือนปึบม,มันปรับ่างกายได้หมดเลยแต่สุดหนึ่งสุดเท่านี้พันธ์บาดห้าพันหกพันช่วยนะโอ้พออย่างไรตัวนี้คือว่าบ่มีเงินบอกไปยังพอบ่มีเงินลูกก็มีเสร็จตีตากูเนี้ลงไปดีคือกันพอแต่ว่าอ่าแต่ว่าพอตอวนี้กินตอนเนื่องไรสุดซื่อ,อเอาตัวนี้ลงมาแล้วว่าพอใชล่องเบื้องก่อนท่านพอใช้ล่องเบื้องก่อนพอกระเบื้องแบบไหนคนจะขายยังสี่เลแต่ว่าพอล่องเบื้องก่อนหรือสัยก็ตามพอยืดแบบ ตอนนี้พอลองมังกนพอ,อยังพอพอตอบลูกว่าพอบมมีเงินพอว่าเงินท่านพอ่อเป็นปพอพอจังลองบึงก่อนแต่ว่ามือได้พอพอ่อพอได้ขายมั่นขายหมูขายม้ขา,มาขายเป็ดไกลๆกลกันแต่อย่าลืมไปเอาสุดแต่นะพอเดอน,นี่คือว่าขายแล้วฝากใคเาจาซื้อตัวน,นั้นอีกเขายังกินไปแหละเขาก็หูยว่าลองบึงแหละเขายังเอาเงินไปซื้อตอนนัวนี้นี่คือวิธีขายเพื่อฝากขายตัวไหมบันเป็นราหารเบาเลยอย่างนี้ผมบอกมันเรื่องแค่นี้เองนิดหน่อยหนึ่งมันต้องไปเกล่ตัวนี้ได้สันสุขมันต้องเกลตัวนี้นี่เนาะ มันต้องมาเกียรคือเขาต้องเฮี้ยนเขาบอกว่าจางนี้ไปขอชี้ซ้อนคนขงข่อยนะขอชี้ซ้อนสิ่งที่ไปปึ๊บตรงจับเงินเขามาหลดุดขอชี้อบดซ้อนไปพี่บาวพี่บ่เลยเขาบอเอ้าไหนขอบดซ้อนสิ่งที่บขเป็นเงินเฮ้จอะขอชี้ซ้อนสิ่งที่เห็เจ้าเป็นเงินได้หลดุดประเด็นนะเออแบบมาคุยกันโหลดคุยกันโหลดเขาจะกันโหลดดุนะเขาไปนะคือแบบเขาจะกันโหลดแบบนี้เห็นนี่จะจะหลดุด ขาจ่บไปซ้อนแบบเลยเขาอเขาบเอาเขาบอขอจะบซ้อนทฤษฎีนันอย่างเดียวเขาจะซ้อนเนแบบจับมือทําเป็นปฏิบัติจริงเหตุผลจริงๆเออเมียนี่เนาะแล้วเขาเข้าใจนี่แหละคนหันบ่มีไผ่บ่อยากได้ดับดีบมมีพีบ่อยากดีบ่มีไผ่บ่อยากเจริญบ่มีไผ่บ่อยากไปหาสิ่งเจริญก้าวหน้าดอกเขาอยากเบิดแต่ว่าเขาปองกันจากของเองหยาดเป็นยื่อะเพียฉะนั้นกําแพงตัวจะทุบจรงไหนเนี่ยค่ะ ทุบเพื่อให้เขามองว่าโอ้ลูกข่อยโอ้ยอันนี้อาจารย์ข่อยเอ้ยนักข่อยเฮ้ยเราดีใช่ตายนี่โฮ้ยนี่เป็นยังข่อยจะมาเฮ็ดยูทูปเฮ็ดออนไลน์เฮ็ดทั้งโมทั้งมวลแต่ปีสองพันสาวมาหนิข่อยตั้งใจเฮ็ดก็เพื่อว่าเป็นอันหนึ่งที่จะถูกก่ำแพงใจคนเขา้าใจวะที่แบบว่าเวลาคุยปื๊บโอ้ขออ่อยงูจักเราอยู่โอ้ยมันคือเห็นปื๊บเลยคนเหล่านี้เข้าใจดิเฮ้ยเราดังเน้นเนั่น,น,นโฮ้ยอันนี้เน้นเนี่ยเปิดใจแล้ววะนี่ ส่วนที่เลือกกันแม่ได้ล้มบาเนี่ยควบคามจริงใจบาเนี่ยคนเท่าบ่มีไผหูเจ้าบ่จริงใจดอกทาเจ้าบ่ไดินัางเปิดใจกับเขาบาเนี่ยเขาจะ่าหายจะเปิดใจในที่เบ้านี่คือปัญหามันแมนบอกอ่ะเอ่าขายยาพันมาเนี่ยก็ยันว่าเขามานัางฟังนะเขาเปิดใจในชนสุขมันจังคอยถึ่นๆเขาล่องอยู่สื่ออึ้งตึงพระจิมาสุเขามองเห็นบ่มันบ่มแมนด่วาวิธีเปิดใจสุดคือควมจริงควมจริงมาคือคอยในคอยสมัถเบอกควมจริงไห้คนฟังเป um ็นรล่ออล้วกันเปิดใจล้วไปสื่อของใดคอยจะเกลียงตัวนั้น ขาเป็นเบาความจริงไปแลยไปเลกรมิดเบาเขาจะบอก,ขอเ,ก,อกอเขาไม่นะเสจเจ้าเสจเกตยร์หย่อนล้างหลักฐาไหมทางปฏิคมอ่ะพอมาฟังความจริงหรือข่อยบอกไปแต่ตะกี้ก็เป็นนี่ด้วนี่ข่อยเก่งกู้เงาถึงสิบเท่าคว้มหนุ่มคว้มนวลคว้มสื่อสารคว้มปิดข่อยเก่งกูเกงก้เงาสิบเท่าก็บอกเลยเออข่อยสมัดหย,ยอเขาบอกมาวัาหยอเขาบอกจากหนึ่งสมุงมาเลืออยู่อดันอดัลสาวนาทีนี่ได้จะเอยบอกเพือ่อคขาชิบมนไหนมันสมัดด้วยที่ข่อยมาตกใส่พ่อยก็ได้เขาจะบอกเขาไม่นะ ฮัลโหลแต่บาไม่ยังต้องใส่เพราว่าคนนางฝั่งบางชิบาเบิงเขาเลยมันรับมันต้องใส่จอใส่เสียงก็นจะบอกเออมันมาขึ้นมาจิตตวิทยาฮัลโหลฮัลโหลยังบอกว่ามันไม่มียังหยากนะสั้นจะกเรือแต่ว่าเขาเสียเหียนเอาหรือบ่เหียนซื่อๆมันไม่มียังหยากเลยเออแต่ฉันิสชกต้องหลบอันเก่าถิมความจำอันเก่ากับอันเก่าที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นเงื่อนจะเอามาตัวที่มันโบเป็นเงื่อนถิมมด เอาแต่มันเป็นเงินเข้ามาเฮาสวมตัวใหม่เข้ามาเอ้าว่าก็ปิดคิดว่าเฮาเก็บตัวนั้นแหละอือโอคิดว่าผ่านมาเฮาต้องได้ใช้ไฟไปเฮาเฮ็ดตนแรกีความเฮาเชื่อมั่นในตัวเองนะอือมนกที่ว่าเาเฮาลงไปส่วนคนแต่ได้เือเฮาีแต่ว่าเือมั่นในบริษัทว่าเออ อืมบริษัทเขาดีเขาเจงค่ะเอาอย่างนี้วิธีการปุ๊กเสือมันนะจะคือคือข่อยนี่เป็นยังขอ่อยเฮ็ดเพจบางเรามาตัวคนเดียวสูซูมาข,ข่อยเฮ็ดตดือกเงยขึ้นมาจะเข้ามาคนนิยมสมสมอ,มอบอไไอแล้วก็ข่อยข่อยก็โมไปใส่แล้วข่อยเอาบริษัทได้ใบเบาอ่ะมันก็บ่มีอีกทั้งสุกแล้วข่อยเอาข่อยไปเบาเนี่แต่ต้องย้อนอมาใส่ปะตอนนี้ข่อยเป็นบริษัทเพชรจั่วซัวบริษัทสูพ่อเป็นบริษัทเพจจั่วัปปวแล้วตอนนี้ก็คือคนเจ้าเป็นซีอูดิเ <c oughs> พจจั่วัววันนี้เจ้าต้องอธิบายได้ว่า ตอนนี้หันยู่บริษัทโกเดมอนนี่มันมีเพชรนั่นเป็นหมากหลายหนึ่งนะเ hmm. จ้าก็จะบอกวันนี้แม่ยอยู่ว่ามันหลายนี่นะแล้วเป็นยังนี่เมนี่นะคอยเจ้าต้องเลือกเพชรจสวนนี่เอานี้จะตอบตัวนี้เบิงอ่ะ